คุณยายค่อยๆยกมือทั้งสองข้างของมนุษย์ต่างดาวขึ้น แล้วสวมเสื้อยืดให้เขา บอกว่าแบบนี้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่คุณยายไม่รู้เลยว่าการกระทำที่แสนดีนี้ จะช่วยคุณยายให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในภายหลัง วันนั้นมีโจรบุกเข้ามาในบ้าน ป้าลอร่าเห็นเข้าเขาจึงผลักคุณยายล้มลงกับพื้น มนุษย์ต่างดาวที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร เห็นเหตุการณ์นี้ เห็นแค่หัวของเขาแดงก่ำขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แววตาฉายแววมั่นใจขึ้นมาแวบหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆสงบลง ไม่นานนักตำรวจก็มาถึงบ้านป้าลอร่า ป้าลอร่าไม่ได้รับอันตรายใดๆ ในทางกลับกันหัวของโจรกลับระเบิดจนตาย เนื่องจากไม่มีหลักฐานว่าป้าลอร่าฆ่าโจร ตำรวจจึงไม่ได้จับกุมป้าลอร่า หลังจากจัดการธุระเสร็จป้าลอร่าก็รีบตรงไปที่บ้านลุงไป ทันทีที่เห็นมนุษย์ต่างดาวป้าก็โผล่เข้ากอดมันแล้วร้องไห้โฮ ส่วนลุงไปไม่เคยคาดคิดว่าแค่ให้ที่พักพิงแก่มนุษย์ต่างดาว ชีวิตของตนจะพลิกผันไปโดยสิ้นเชิง หลายวันก่อนในคืนหนึ่ง ขณะที่ลุงไปกำลังหลับสนิทก็ถูกปลุกด้วยเสียงดังสนั่น เมื่อได้ยินเสียงลุงก็ผลักประตูหลังบ้านออกไป ภาพที่เห็นตรงหน้าทำเอาลุงแทบหยุดหายใจ จานบินตกลงมาในสวนหลังบ้านคุณตา คุณตาพยายามโทรแจ้งตำรวจ แต่พนักงานรับสายคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นแล้วก็วางสายไป คุณตาพยายามโทรหาลูกสาว แต่ก็ได้แค่ฝากข้อความไว้ในตู้ไปรษณีย์เสียง คุณตาเปิดประตูออกไปดูอีกครั้ง ปรากฏว่ามี มนุษย์ต่างดาวกำลังคลานออกมาอย่างอ่อนแรง ลุงไปไม่กล้าเข้าไปใกล้หรือแตะต้องเขาไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ไปเล่าเรื่องนี้ในที่ประชุมชาวบ้านในวันรุ่งขึ้น แต่ก็ไม่มีใครเชื่อคำพูดของแก ทุกคนคิดว่าแกหลงพูดเพ้อเจ้อ จานบินและมนุษย์ต่างดาว จึงนอนนิ่งอยู่กลางลานบ้านสามวัน ค่ำวันนั้นมนุษย์ต่างดาวฟื้นคืนสติได้เล็กน้อย ค่อยๆเงยหน้าขึ้นราวกับกำลังขอความช่วยเหลือจากลุงไป น่าสงสารมันจัง คุณลุงไปรีบห่มผ้าห่มให้มัน แกยังเอาใจใส่วางแก้วน้ำไว้ข้างๆ ด้วย แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่คุณลุงออกมาดู แกก็พบว่ามนุษย์ต่างดาวหายไปแล้ว พอหันหลังกลับไปแกก็ตกใจสุดขีด พระเจ้า เห็นแต่มนุษย์ต่างดาวนั่งห่มผ้าห่มอยู่ในมุม ดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้นกว่าเมื่อคืนมาก รอจนกระทั่งชายชราเดินเข้ามาใกล้ ดูเหมือนมันจะไม่มีท่าทีที่จะทำร้ายเขา เมื่อเห็นมันว่าง่ายเช่นนั้น เขาก็เลยเชิญมันเข้าไปนั่งในบ้าน หลังจากนั้นเขาก็นำน้ำมาให้หนึ่งแก้ว และมองดูมันดื่มชายชราดีใจมาก คิดในใจว่ามันคงหิวมาก ดังนั้นเขาจึงรีบเตรียมอาหารให้มัน เพราะไม่รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวชอบกินอะไร คุณตาจึงเตรียมอาหารอร่อยๆสามอย่างวางไว้ตรงหน้ามัน เมื่อเห็นแอปเปิลในจานหายไป แต่อาหารอย่างอื่นยังอยู่ครบ เขาจึงมั่นใจว่ามนุษย์ต่างดาวตัวนี้ชอบกินแอปเปิล คุณตาจึงรีบไปที่ร้านขายผลไม้ซื้อมาเยอะมาก เรื่องนี้ทำให้เจ้าของร้านดีใจมาก เพราะคนที่อยู่แถวนี้มานานรู้กันดีว่า คุณตาคนนี้ขี้เหนียวมาก แค่ไม่รู้ว่าทำไม ครั้งนี้แกถึงยอมควักเงินบำนาญออกมา คุณตาอธิบายว่า ที่บ้านแกมีเพื่อนจากต่างดาวมาเยี่ยม และมันกินแต่ผลไม้ เจ้าของร้านเดาว่าอาการความจำเสื่อมของชายชราแย่ลง เขาใจดีเตือนชายชราว่าควรไปพบแพทย์ เมื่อกลับถึงบ้านชายชราก็นั่งพักบนโซฟา แต่พอลองหันกลับไปเขาก็ตกใจสุดขีด เห็นเพียงมนุษย์ต่างดาวที่เคยอ่อนแอ กลับกระโดดโลดเต้นอย่างมีชีวิตชีวายืนอยู่ตรงหน้าเขา นอกจากความประหลาดใจแล้วเขายังดีใจอย่างมาก เพราะนับจากวันนี้เป็นต้นไป เขาไม่ได้เป็นชายชราผู้โดดเดี่ยวอีกต่อไป ด้วยความตื่นเต้นเขาพามันเข้าไปในห้องน้ำแนะนำรายละเอียดทุกอย่างในชีวิตให้มันฟัง และจัดห้องนอนส่วนตัวให้มันแต่เมื่อเผชิญกับความกระตือรือร้นของชายชรา มนุษย์ต่างดาวกลับไม่ตอบสนองอะไรเลย บางทีอาจเป็นเพราะมันยังเรียนรู้ภาษาบนโลกไม่ได้จึงไม่รู้วิธีแสดงออกแต่จากสีหน้าของมันมันเต็มไปด้วยความกตัญญูต่อความช่วยเหลือของชายชราแต่เพราะการให้ที่พักพิงแก่เอเลี่ยนชายชราจะพบกับปัญหาในไม่ช้าทันทีที่ยานอวกาศตกกองทัพได้รับสัญญาณการบุกรุกที่ไม่สามารถระบุได้ขั้นแรกคือการหลอกลวงสาธารณชนผ่านทางโทรทัศน์โดยบอกว่าเป็นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาที่ตกหวังว่าคนที่พบเศษซากจะรีบรายงานให้รัฐบาลทราบจากนั้นจะสืบสวนหาตำแหน่งที่แน่นอนของยานอวกาศอย่างลับๆคุณตาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่เป้าหมายใหญ่ขนาดนั้นที่เลี้ยงไว้ที่บ้านไม่ช้าก็เร็วคนอื่นก็ต้องรู้เข้าสักวันแซนดี้เพื่อนของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นหน้าประตูบ้านอย่างกระทันหัน โดยเขาอธิบายว่าเครื่องปริ้นของเขาเสียและหวังว่าจะขอยืมเครื่องปริ้นของคุณตาเพื่อปริ้นเอกสารสักหน่อยคุณตาตั้งใจจะปฏิเสธแต่ทนการอ้อนวอนของแซนดี้ไม่ไหวจึงยอมพาเธอเข้าไปข้างในภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอประหลาดใจอย่างมากโอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย ในทางกลับกันมนุษย์ต่างดาวกลับดูสงบนิ่งมากคุณตาอธิบายเหตุผลที่เขาดูแลมนุษย์ต่างดาวอย่างง่ายๆเพื่อให้เธอเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงฉันเลยต้องพาเธอไปที่สวนหลังบ้านเพื่อดูยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวแซนดี้แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็เตือนคุณยายให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับถ้าหากกองทัพพบร่องรอยของมนุษย์ต่างดาวพวกเขาอาจจะจับสิ่งมีชีวิตนั้นไปศึกษาในทันทีเมื่อถึงตอนนั้นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนี้จะต้องถูกทรมานอย่างมากแต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะพูดจบคุณยายอีกคนหนึ่งฉันรู้สึกไม่สบายใจเวลาเดินผ่านบ้านคุณตาเพราะเราสองคนชอบคุณตาทั้งคู่พอเห็นรถของแซนดี้จอดอยู่หน้าบ้านคุณตาฉันคิดว่ายายผู้หญิงไร้กาจคนนั้นต้องฉวยโอกาสแน่ๆดังนั้นตอนเที่ยงคืนฉันก็เลยกลับไปที่บ้านคุณตาเพื่อดูแต่พอแอบมองผ่านหน้าต่างฉันก็แทบช็อก ฉันเห็นมนุษย์ต่างดาวกำลังกินข้าวเย็นกับคุณตากริ่งประตูดังขึ้นก่อนที่ทุกคนจะทันตั้งตัวเมื่อแซนดี้วิ่งไปดูก็พบว่าจอยยืนอยู่ข้างนอกด้วยสีหน้าโกรธเธอรีบบอกให้คุณตาซ่อนมนุษย์ต่างดาวแล้วเธอก็ยิ้มแล้วเดินออกไปคิดจะหลอกคุณยายแต่จอยรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้ว แซนดี้ขอร้องคุณยายขออย่าให้เปิดเผยเรื่องนี้ออกไปถ้าไม่ใช่แบบนั้นมนุษย์ต่างดาวจะต้องกลายเป็นหนูทดลองของกองทัพแน่ๆเธอเดาถูกไม่มีผิดตอนนี้กองทัพก็กำลังพยายามตามรอยมนุษย์ต่างดาวอยู่หลังจากสืบหาอยู่หลายวัน ในที่สุดก็ได้บันทึกเสียงที่น่าสงสัยมาฉันพยายามพาเขากลับบ้านแต่เขาก็จ้องมองยานอวกาศในสวนหลังบ้านตลอด แล้วเจ้าหน้าที่สองคนก็มาถึงที่เกิดเหตุเพื่อสืบสวนใครจะไปคิดว่าจะเจอกับเรื่องราวชวนหัวเราะปนน้ำตาแบบนี้ที่แท้ก็เป็นแค่ชายคนหนึ่งผู้หลงใหลในศิลปะที่กำลังอยู่ในบ้านเลขที่ห้าสิบแปดสร้างจรวดขนาดเล็กด้วยตัวเองเจ้าหน้าที่ทั้งสองยืนงงใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย หลังจากได้สติกลับมาบ้างแล้วมนุษย์ต่างดาวก็เริ่มซ่อมแซมยานอวกาศของมันเชื่อว่าอีกไม่นานมันจะสามารถขับยานอวกาศกลับบ้านได้แต่ในตอนนี้เพราะอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดทำให้เปิดเผยตัวตน แซนดี้ที่อาศัยอยู่คนเดียวก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากชั้นบน เมื่อเธอขึ้นไปตรวจสอบก็พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังขโมยของ แซนดี้บอกให้เขาวางของลงเธอสามารถมองข้ามเรื่องนี้ไปได้ไม่คิดว่าเขาจะเห็นว่าเธอเป็นหญิงชราที่อ่อนแอ เมื่อไม่มีแรงต่อต้านมันจึงยิ่งก้าวร้าวมากขึ้นขู่ว่าจะเอาเครื่องประดับของยายไปให้หมดถึงจะยอมปล่อยในช่วงเวลาคับขันแซนดี้เตือนมันว่ายายจะโทรแจ้งตำรวจแต่ไม่นึกเลยว่ามันก็ไม่ใช่ธรรมดาพอยายหันหลังวิ่งลงบันไดไปมันก็วิ่งไล่ตามใช้กำลังกดตัวยายลงกับพื้น และจะบีบคอยายคิดว่าคงไม่รอดแล้วไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตรจะรับรู้ถึงอันตรายของเธอได้เห็นเพียงผิวของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวในทันทีดวงตาจ้องเขม็งไปที่บ้านของแซนดี้ภาพเหตุการณ์ที่แซนดี้ปรากฏขึ้นในหัวของเขาไม่กี่วินาทีต่อมาสีผิวของเขาก็กลับมาเป็นปกติ หลังจากนั้นไม่นานตำรวจจำนวนมากก็มาถึงบ้านของแซนดี้ผลที่ได้ทำให้พวกเขาตกตะลึงอย่างมากเพราะหัวของโจรเมื่อกี้ระเบิดออก เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงที่อ่อนแอคนนี้ไม่ใช่มือสังหารเป็นตำรวจมาหลายปีฉันไม่เคยเจอเรื่องแปลกแบบนี้มาก่อนตอนนี้แซนดี้ดูเหมือนจะคิดอะไรออกจึงขับรถไปบ้านคุณยายทั้งน้ำตา ถึงแม้มนุษย์ต่างดาวจะพูดไม่ได้แต่ในใจของแซนดี้รู้ดีบนโลกใบนี้มีแค่มนุษย์ต่างดาวเท่านั้นแหละที่สามารถฆ่าคนจากระยะไกลได้หล่อนอดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงขอบคุณมันที่ช่วยชีวิตหล่อนไว้หลังจากผ่านเรื่องนี้มาพวกคนแก่ทั้งสามก็เพิ่งจะรู้ตัวว่า มนุษย์ต่างดาวที่ดูน่ารักตัวนี้ดูเหมือนว่าจะมีพลังวิเศษบางอย่างเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาจะยื่นมือเข้าไปช่วยเมื่อมันตกอยู่ในอันตรายในใจลึกๆแล้วฉันถือว่ามันเป็นเพื่อนแท้ฉันตั้งใจแน่วแน่ที่จะช่วยมันซ่อมยานอวกาศเพื่อกลับบ้านแต่ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวนั้นก้าวหน้ากว่าเทคโนโลยีของมนุษย์มากพวกเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนยิ่งไปกว่านั้นมนุษย์ต่างดาวยังไม่ได้เรียนรู้ภาษามนุษย์ทำให้ไม่สามารถสื่อสารกันได้เลยในขณะที่ทุกคนกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้จู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นโชยมาทุกคนก็ออกไปตรวจสอบดูพบซากแมวป่าอยู่ใกล้ยานอวกาศ จากนั้นมนุษย์ต่างดาวก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้พวกเขาบนกระดาษนั้นวาดรูปหัวลูกแมวเจ็ดหัวเมื่อนำสองเรื่องมารวมกัน คุณตาจึงเข้าใจขึ้นมาทันทีค้นพบวิธีช่วยมนุษย์ต่างดาวซ่อมยานอวกาศได้แล้วจากนั้นก็ถือพลั่วไปกำลังจะหาซากแมวเพิ่มโดยไม่รู้ว่ามีรถตำรวจกำลังตามพวกเขาอยู่เงียบๆปรากฏว่าหลังจากที่โจรโดนยิงตายหัวหน้าตำรวจก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาจึงส่งตำรวจสองนายตามแซนดี้ไปที่บ้านชายชราไปได้สักพักพวกเขาก็จอดรถข้างทางหลังจากเห็นซากแมวตัวหนึ่งพวกเขาทั้งสองช่วยกันยัดมันลงในถุงดำเมื่อเห็นการกระทำที่แปลกประหลาดของพวกเขาตำรวจก็ถึงกับงุนงง อะไรกันเนี่ย ฉันรวบรวมสถานที่ทั้งหมดในเมืองแล้วแต่ยังขาดแมวอีกตัวหนึ่งวิธีที่เร็วที่สุดตอนนี้คือฆ่ามันซะยิ่งไปกว่านั้นบ้านของจอยก็มีอยู่ตัวหนึ่งพอดี แมวตัวผู้แก่ๆอ่อนแอตัวหนึ่งสามารถเติมเต็มช่องว่างนี้ได้ได้ยินว่าอยากจะฆ่าลูกสุดที่รักของฉันจอยโกรธจนแทบหายใจไม่ออกคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยคุณไม่ใช่บอกว่ามันมองไม่เห็นไม่ได้ยิน แล้วก็เดินไม่ได้ใกล้จะตายแล้วไม่ใช่หรือ ฉันรักมันเหมือนลูกของฉันเอง ออกไป ถึงอย่างนั้น หล่อนกลับกังวลเรื่องความปลอดภัยของเอเลี่ยนมากกว่าจนถึงบ่ายหล่อนก็ยังลังเลที่จะนำสมบัติของหล่อนออกมาหลังจากนั้นเอเลี่ยนก็คลุมผ้าขาวลงบนศพภายใต้สายตาสงสัยของทุกคนมีบางอย่างกำลังดิ้นอย่างบ้าคลั่งอยู่ข้างใต้ทันใดนั้นมันก็รวมตัวกันเป็นก้อนกลายเป็นอัญมณีสีแดงที่แท้นี่คือแหล่งพลังงานของยาน ยานตอบสนองทันทีมีแสงสีขาวสว่างขึ้นรอบๆไม่นานก็กลับมาทำงานได้ลอยอยู่กลางอากาศพวกเขาต่างตกตะลึงและตื่นเต้นเมื่อเห็นภาพนี้แต่ไม่คาดคิดว่าในขณะที่ยานขึ้นกองทัพตรวจจับสัญญาณได้ระบุตำแหน่งที่แน่นอนของยานได้ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตอบสนองมีเจ้าหน้าที่สองนายมาเคาะประตูบ้านคุณยาย ในช่วงเวลาคับขันพวกเขาทำได้เพียงตามมนุษย์ต่างดาวเข้าไปในยานอวกาศเมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปก็สายเกินไปแล้วเพราะยานได้ทะยานขึ้นและหายไปบนท้องฟ้า เมื่อประตูห้องโดยสารค่อยๆเปิดออกสิ่งที่พวกเขาเห็นคือภาพของหินขรุขระพวกเขาคิดว่าตัวเองถูกพาไปยังดาวแม่ของมนุษย์ต่างดาวแต่สิ่งที่แปลกคือโทรศัพท์ยังมีสัญญาณหนึ่งขีดและพวกเขายังพบว่าอยู่ใกล้ๆนั้นมีถุงอาหารที่มีฉลากเป็นภาษาอังกฤษเห็นได้ชัดว่าพวกเขายังไม่ได้ออกจากโลกจริงๆแล้วคุณตาคุณยายทั้งสามบนโลกต่างก็เคว้งคว้างไม่มีที่พึ่งการได้ไปอยู่ดาวดวงอื่นเพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสบายคือความปรารถนาสูงสุดของพวกเขาถึงแม้มนุษย์ต่างดาวจะไม่ได้พูดอะไรแต่ดูจากสีหน้าแล้วชัดเจนว่าไม่อยากพาพวกเขาไปด้วยอาจจะเพราะคำนึงถึงความปลอดภัยของพวกเขายังไงซะพวกเดียวกันบนดาวแม่ของเขาก็ยังไม่แน่ว่าจะปฏิบัติกับพวกเขาดีเหมือนที่เขาทำไม่แน่อาจจะเหมือนกับมนุษย์โลกหลังจากที่ค้นพบมนุษย์ต่างดาวก็จับพวกเขาทั้งสามคนไปเป็นหนูทดลองโดยตรงในใจของเขายังคงถือว่าคุณตาสามคนนั้นเป็นเพื่อนของฉัน คุณตาจับมือมนุษย์ต่างดาวแน่นพูดคำอำลาครั้งสุดท้ายมองผ่านหน้าต่างเห็นทั้งสามคนค่อยๆเล็กลงมนุษย์ต่างดาวก็เผยสีหน้าอาลัยอาวรณ์ออกมา ถึงแม้ชีวิตของคุณตาจะกลับมาเป็นปกติแต่ก็สูญเสียชีวิตชีวาไปพวกเขามักจะนั่งเหม่อลอยอยู่บนเก้าอี้คิดว่าบั้นปลายชีวิตของพวกเขาคงต้องผ่านไปอย่างโดดเดี่ยวเช่นนี้แต่แล้วคืนหนึ่งแสงสว่างวาบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแล้วเงาดำที่คุ้นเคยก็ค่อยๆลงจอดที่สนามหลังบ้านดูเหมือนมนุษย์ต่างดาวจะถือว่าโลกเป็นบ้านเกิดของพวกเขาแล้วดูเหมือนว่าช่วงบั้นปลายชีวิตของพวกคุณปู่คุณย่าเหล่านี้จะน่าสนใจทีเดียว